พี่น้องเอ้ย บ่เคยซัวคักให้
แกะบ่เป็น
แกะบางละกำจะได้ยังบาดมือข่อย เดือดเดือดเอ้ยเดือดเอ้ยเดือดเดือดเอ้ยเป่าไอ้เนี่ยเป่าไอ้เนี่ย เป่าเป่าเป่า
แสนแกะไม่เป็นเนาะหล่ะเนาะ
หาย เอ้ย เป่าไอ้เนี่ยเป่าไอ้เนี่ย หาย ว้าสุดกับเตียงนอนมีหนูมาคือกันแท้ <laughs> แดงจึ้งครึ่งเลย ฮะอ๋อเป่าให้ยายหน่อยลูก ครับ พ่วงหาย อ๋อพ่วงหายอะไรล่ะลูก โอ้ลื่นเหรอคะ หนูลื่น ไม่รู้ใครส่งของฝากมาให้นะคะนี่หนูกำลังแกะอยู่นะคะน้องเพชรน้องพลอยนะคะถึงแล้ว หนูจะทำไหม เอาออกไหมลูก เอาออกไหมนะเดี๋ยวยายหากรรไกรยายก่อน กรรไกรตัดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงจังเลยต้าวแฝด ย้ายลอยไปอำเภอมาผู้เดียวจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปมาแล้ว ยายไปจ่ายค่าน้ำ <coughs> แล้วก็ยายก็ไป ธุระของยาย มาแล้ว กลับมาหาต้าวแฝดแล้ว ยังไม่ได้กลับไปหาคุณแม่เลยคุณแม่นอนอยู่ค่ะ ให้คุณแม่นอนพักผ่อนก่อนถ้าเด็กไปก็จะไปกวนคุณแม่เหมือนเดิม เอ้ยเอ้ยอูไออู หนูใส่ชุดเชอรี่นะคะวันนี้ แยกออกไหมคะ แยกออกไหมคะ คิดถึงคิดถึงค่ะ ขอบคุณนะคะ ดาว11ดวง ขอบคุณค่ะ หนูขอดาวให้ยายหน่อยลูก ดาวยายไม่ได้ดาวเลยอ๋อมา โอ้เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหม เอาอีกเขากินละกำ เอาอีกเขาอะ
โอ้ใคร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 
นางเอก
ใคร
<laughs> พระเอกกับนางเอกคนเดียวกัน
ไม่เล่นลูกไม่เล่นไม่เล่นขยะค่ะ
กินข้าวกลางวันกับอะไรคะคุณยาย ท่านได้กินอยู่นี่ เพิ่งกลับมาจากคอยกินกาแฟเราก็สิคือสิมัน เอาไอติมมาให้ซื้อย้ายซื้อไอติมว่ามาให้แต่อันโลตัส เอาพากันกินไอติมแล้วเขาก็เลยเข้ามาในนี่ พูนมุกเจ้าเบิ้งพูนอ่ะพูนนะ ขันว่าแม่นจอมยุทธจะได้สิเฮ็ดได้พูนอ่ะ <laughs> พูนน่ะพูนน่ะไอชิดข่อยโอ้แตกแตกแตก ขอโทษขอโทษเด้อพี่น้องข่อยห้องแห้งเพราะว่าหยัง มันสิแตกข่อยบ่ทันได้เบิ่งอยู่ว่าแม่นอีหยังโอ้โอ้โอ้เป้าติลูกอ่ะพ่วงหาย ขอโทษเด้อค่ะพี่น้องห้องแห้งเพราะว่าบ่รู้ว่าอีหยังอยู่หั่นอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าขึ้นอย่าเฝ้าขึ้นไปเหยียบ เดี๋ยว <laughs> ไอชิดเดี๋ยวไอชิดจะเฝ้าไอ้
แล้ว
นี่ไงลูกโอ้ทิ้งขยะ อันนี้มาใส่เก็บใส่ที่เดิมเก็บใส่ที่เดิมให้หน่อยเก็บใส่ลูกเก็บใส่ ยายจะไม่ให้ของเล่นนะถ้าใครบอกยาก ถึงแล้วนะคะ เก็บใส่ลูกเก็บใส่ มายายออกให้ก่อน ดูวินาทีนะ ค่ะว่าเอา มายายแกะก่อนยายแกะก่อนยายแกะให้ดูก่อนว่าอะไรนะหนูนั่งเฉยๆหนูนั่งเฉยๆสินั่งเฉยๆ5 นาทีนั่งเฉยๆ5 นาที หนู ยายจะเปิดให้ ไม่โนหรอก มึงยายจะเปิดให้โอ้มันเปิดไว้มันอย่างนี้นี่เนาะ อย่างเนาะนี่เนาะ โอ้ย อุ้ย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 แม่ของเล่นใหม่อุ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเฮ้ยอันนี้อะไร ยายอย่าบังกล้อง นี่อะไรคะ ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณคุณค่ะขอบคุณค่ะอะไรขอบคุณหรือยังขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณคุณนะคุณป้าคุณอาคุณยายก่อน ขอบคุณค่ะ โอ้โห มาตั้งเลยทีนี้ ตั้งหม้อทำกับข้าวกันเลยบัดนี้ นี่ไง ขาตั้งมานยาย นี่ โอ้ยเตาแก๊สใหญ่เลย
เตาแก๊สใหญ่มีเลยอันนี้ขามันเอามานี่ไว้ก่อน
เอานี่ขา เอานี่เครื่องครัวนี่
นี่ยายเอาให้คนละอันก่อนอย่าเพิ่งย่างกันนะ
เครื่องครัว นี่
อันนี้ของพี่อันนี้ของน้องพี่พลอย
ยายจะตั้งโต๊ะให้ก่อน
อย่าย่างกันนะ
ขอรีโมทหน่อยยาย นะขอรีโมทหน่อย
อันนี้หม้อนะนี่หม้อนี่หม้ออันนี้หม้ออันนี้ของพี่พลอย เออคนละอันนะคะ
เหลืออีกสองชุดใช่ไหมมีสองชุดใช่ไหม
คนละอันนะคะค่ะคนละอันนะคะ สองชุด
สองชุด
เออมันยังไม่ได้แยกกัน
นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คือ
ไม่อย่าจะทำให้
เดี๋ยวดูในรูปก่อนยายดูในรูปก่อน ปิ้งขนม
นี่พัดลมบ่ อันนี้พัดลม
โอ้ยปวดมือ อันนี้ออกมา ออกเลยเหรอ
เดี๋ยวยายแกะให้เนี่ย
อย่าเพิ่ง ถามดูก่อนว่าอะไร
โอ้อะไรคะเนี่ย
อันนี้อะไรอันนี้อะไรคะอันนี้อะไรคะนี่
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้หม้อ
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้กาต้มน้ำเอามาสิ้
อันนี น้ำปลา อันนี้
สไลด์สีเหลืองอ่ะสไลด์
นะ โอ้
ชึบ โอ้ยพันธิมาเอาแนวเขาก็ให้นี่ล่ะ
พี่แม่น้องพลอยน้องเพชรพี่แม่สไลด์เนี่ย เป็นมาสั่นเลย
ประกอบให้ก่อนยายประกอบก่อนลูกอ่ะประกอบอ่ะประกอบช่วยกันหนูใส่นี่อ่ะให้หนูให้เขาใส่อ่ะหนูประกอบช่วยกันหน่อยอ่ะประกอบช่วยกันหน่อยลูกอ่ะหนูจะได้รู้ว่าประกอบยังไงอ่ะ
เออนี่
อ่ะ เอาใส่นี่ลูกเอาใส่รูนี้เอาใส่รูนี้ อ่ะหนูใส่รูนี้นะ
ใส่ค่ะใส่
โอเค นี่ใส่ได้ไหม โอ้ยเก่งเก่งเก่งเอาอีกเอาอีกน้องพลอยน้องเพชรใส่ตรงนั้น
น้องเพชรใส่ตรงนี้
อ่ะ อ่ะใส่อีกใส่อีกค่ะ
น้องเพชรใส่ตรงนี้ค่ะใส่ตรงนี้ค่ะเนี่ยใส่ตรงนี้ค่ะ
ใส่นี่ค่ะ ใส่นี่ค่ะ ใส่ค่ะ
เนี่ยไม่ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้เนี่ย
ชึบ เอ้ยเก
เอ่
งอ่ะตรงนี้
อันนี้ใส่อ่ะ
ปรบมือให้เขาหน่อยถ้าเขาทำได้อ่ะปรบมือให้หน่อยยาย
พี่พลอยพี่น้องเพชรใส่
อ่ะตรงนี้ลูกรูนี้รูนี้รูนี้
อันนี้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 เนี่ย
รูนี้โอเค เก่งเอาอีกค่ะเอาอีกค่ะ
น้องเพชรใส่
เอาอีกตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
เก่งอันนี้อันนี้นี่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 
เอ้ เก่งอ่ะตรงนี้ค่ะ
น้องเพชรนี่น้องเพชรนี่
อ่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้ ตรงนี้
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ฮึบเอ้เก่งอีกอันเดียวอีกอันหนึ่งนะคะ จ้า ค่ะอะไรค่ะ
เก่งหมดแล้ว
ทีนี้เอานี้ใส่เอานี้ใส่ตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้นะนี่ยายทำให้ดูก่อนฮึบ ฮึบ ฮึบได้ไหมได้ไหมอ้าวทำไมไม่ได้อะยาย
โมเมนตรงพี่
ทางไหน
เพีย เพีย
เอา
ข้างบนค่ะ
ฮึบข้างบนเหรอคะ
ข้างบนค่ะ
ฮึบเอาขาออกแน่แม่แม่จะเอาขาออกแน่ขาขาขา
ใส่ขา โอ้วันว่าขาข่อย
อึ๊บนี่งุ้มขึ้นบัน อ่ะ
อ่ะพี่เพชรพี่พลอยพี่เพชรเอานี้พี่เพชรเอานี้เนี่ย
อันนี้ใส่ว้า โมเมนตัวอาหาร หัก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  โอ้ย อ่ะเอาหนูใส่เอาหนูใส่
อ่ะน้องเพชรนะ น้องเพชรอย่านั่งอย่านั่งอย่านั่งมันจะหัก
หนูใส่ตรงนี้ จับเอาจับเอาจับเอา
มันไม่ใช่ของเล่นมันไม่ใช่ของนั่งนะคะ
เอามาแม่ ไปไหนหมด
มันก็มีสำนี เพราะว่ามันบ่แม่นซะแล้ว วันมันเมียนตัวใส่
มันจะเป็นตัวเดียวกันนะทางนี้นะยาย
โอ้
ตัวเดียวกัน ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะยาย คนละฝั่งเว้ย ตัวทางเดียวกันอยู่ทางไหนเนี่ย จะเป็นตัวนี้นะยาย ยายน่าจะเป็นเดี๋ยวยายประกอบให้ลูกเอาใส่ตัวนี้หน่อยใส่ตัวนี้ลูกใส่ตัวนี้
น้องเพชร น้องพลอย
ใส่ตัวนี้ลูกใส่ตัวนี้
น้องพลอยอ่ะ น้องพลอยเนี่ย
ชืบ ใจเย็นๆลูกเวลาทำอันนี้มันต้องใช้สมาธิ
เนี่ย
หนูไม่ต้องรีบร้อนนะคะหนูเข้าใจไหม หนูต้องทำใจเย็นๆ
อันเนี้ย
หนูไม่ต้องรีบร้อน
อันนี้ซ้อนนะนี่ซ้อนซ้อนซ้อนเนี่ย
ยังไงมันก็เป็นของเราอยู่ด
นี่ช้อนตักนะคะเนี่ยี ตรงนี้ช้อนตักเนี่ยช้อนตัก
จึ๊บ
อันนี้ตักแกงนะคะนี่ตักแกงตักแกงค่ะตักแกงขึ้นค่ะตักแกงนะคะ
เอาอะไรออกลูก
อันนี้
นี่ไง ได้แล้วหนึ่งชั้น ออกมาก็แกะตรงนี้ นี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไร นี่คืออะไรคะ มัคคอรี่ แล้วอันนี้คืออะไรคะนี่คืออะไร
ไหนคะเอาขึ้นมาค่ะเอาขึ้นมาให้หมด
ยายทายเขาสินี่คืออะไร
คือ
ของยายอยู่ไหนอ่ะ
คอยท่านไหนมี
อันนี้ทายผลไม้เขาก่อนบอกผลไม้บอกชื่อผลไม้เขาก่อน
น้องเพชรน้องเพชรอันนี้อะไรคะน้องเพชรอันนี้อะไรคะเนี่ย
นี่อะไรคะนี่เอาต้มไข่หน่อย
อันนี้อะไรคะเนี่ยน้องเพชรเนี่ย
เอาต้มไข่หน่อยค่ะ
อันนี้อะไรคะเนี่ยอันนี้อะไร
เอาต้มไข่หน่อยค่ะ
อะไร
เอาต้มเลย
อะไรคะ ฮะ
เขายังไม่รู้
อ๋ออันนี้บักเอือ
ฟักทอง
ฟักทอง
ยายพูดให้เป็นภาษาไทยเขาจะจำได้ว่าคือฟักทอง
ฟักทอง อันนี้อะไรคะเนี่ย ไม่ใช่แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
ประกอบใส่ไงนะเดี๋ยวยายประกอบให้ก่อนนะคะ
แอปเปิ้ลนะคะแอปเปิ้ลนะคะ
ประกอบให้ก่อนนะคะ
แอปเปิ้ล อันนี้
ให้ก่อนนะคะ
ส้ม
อันนี้สามขานะคะ
ส้มค่ะ
สามขาเดี๋ยวยายดูภาพก่อนนะ มวนกุ๊บพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มีรูปคอยหัว <laughs>
อันนี้พริกแกง
เดี๋ยวนะคะดูรูปก่อนนะคะ